ใครจะไปยกมือขึ้น
สวัสดีครับอยู่ผม INDY TRG นี่เดียวล็อกเกมเมอร์อีกเช่นเคยนะโอเควันนี้เราก็จะมาทำการอ่ากด รอยันชุดฟรีตรงนี้เด้อแบบไม่จะโม้ทำมาหรอก็แบบอืมไม่จะโม้แบบ กดแบบเนี้ยแบบก็มีตรงนี้อืมก็กดสุ่มไปเลยไม่จะโม้อืมก็แบบเราเราหมุนหมุนไปหมุนหมุนไปโอ้โหเกลือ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 แล้วก็เกลือนะฮะโอ้โหสุดยอดไปเลยโอเคก็ก็ก็แบบมีแค่นี้มันก็กดอยากกดสุ่มอีกรอบนั้นก็ก็กดเลยอ่ะไม่ติดไม่ติดเอ้ยไม่ติดมันไม่ติดวะเอ้ยไม่ติดทำไมไม่ติดได้ไงไม่ติดได้ไงไม่ติดได้ไงวะอ๋ออ๋อใช่ลืมไปต้องกดทีละอันเพราะมันมันเหลือนิดเดียวเลยนี่หว่าลืม โหเกลืออีกแล้วโอ้ไม่ไหวเลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มาหน่อยชุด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 เร็วๆเอ้ยสุดยอดไปเลยอะไรมาเอ่ย ส่วน ทรงผมทำไมหรอได้ทรงผมแล้วต่อต่อต่อ ได้เลยเอ่ย โอเคบัตรไดมอนด์เก็บไว้ต่อต่อต่อ ต่อไปได้อะไรอ่ะทำไมหรอ อะไรเอ่ยเสื้อหรอหรืออะไร กางเกงนี่หว่าโอเคได้กางเกงก็โอเคอยู่ไปว่าต่อต่อต่อ ต่อไปเอาเป็นอะไรเอ่ยรองเท้าหรือเสื้อ รองเท้าโอเคต่อไปเราได้รองเท้าต้องมาหรอน่าจะเป็นเสื้อแล้วต่อไปอ่ะ ใช่ไหมเสื้อไหมเสื้อไหมเสื้อไหม ใช่ไหมเสื้อ นี่เสื้อมาแล้วโคตรเท่เลยแหมไอ้เหี้ย อืม ต่อไปก็เว้นแหละอันสุดท้ายแล้วนี่หว่า เว้นมาเว้นมามามาเว้นเร็ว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 เว้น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 โอ้เว้นมาแล้วโอเค ครบทุกอย่างครบทุกอย่างอะครับน้องๆหนูๆไม่จงต้องมาหรอก็สุ่มที่เหลือไปเลยละกัน ไปไปไปสุ่มไปโอ้โหกระทะซ้ำมาแล้วไปอีกรอบ โอเคพอแล้วทีนี้ก็พอแล้วไม่จะโม้ทำมาหรอ แบบอันนี้ก็กดรับไปแล้วนะก็อย่าลืมไปรับกันนะเออลืมไปมันรับไม่ได้แล้วดีกว่า โอเค ไปไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอ้ตอนนี้แบบอืมเราต้องไปเติมก่อนใช่ไหมโอ้โหโอ้โหต้องตัดภาพไปแล้วใช่ไหมโอเคโอเคโอเคตัดภาพไปตัดภาพไปชิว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  โอเคทุกคนอันนี้ผมก็ได้อ่าไอ ตัวละครมาละนี่รับมาเรียบร้อย อย่าบอกนะถ้าเต้มันโผล่มาในนี้เลย เนี่ยผมเจอละถ้าเต้นโผล่มาในนี้เลยก็ได้อยู่ได้อยู่ เอามาแทนอันนี้ นี่ ชุบชุบชุบงอ ใช้ได้ เติม top up ใช้ได้เลยทุกคน ต่อไปเราต้องไปเล่นโหมดใช่ไหม เพื่อที่จะได้รับของมา แต่ก่อนอื่นตะกี้เราลืมรีวิวชุดตัวผู้หญิง ครับผม ก็รีวิวทีละส่วนนะ เดี๋ยวผมขอเอา น่าจะได้แล้วโอเค ส่วนหัว ก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมส่วนหัว โอเค ต่อไปส่วนเว้นทุกคน เว้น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  นี่ก็เป็นอย่างนี้ ต่อไปเสื้อทุกคนเสื้อ ส่วนเสื้อนะ ส่วนเสื้ออ่า แป๊บนึง โอเค เสื้อ เสื้อเราก็จะมาประมาณประมาณนี้ทุกคน อืม นี่เสื้อก็จะประมาณนี้ โอเค ต่อไปกางเกงกางเกงกางเกง หาเสื้อที่ไม่นี่ก่อนกางเกง กางเกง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  โอเค กางเกงก็จะมาปิดอย่างนี้เลย เฮ้ยผมหา รองเท้านี่มันไอ้นี่ก่อน ไหนได้บ้างวะ โอเค กางเกงนี่ประมาณนี้ทุกคน กางเกงสวยมาก ใช่ กางเกงสวยมาก แต่เป็นรองเท้าอันสุดท้ายละ รองเท้ารองเท้า นี่รองเท้า เป็นรองเท้า ส้นสูงแบบนี้นะทุกคน โอเค อ่า ต่อไปเราจะใส่ชุดตัวผู้หญิงลงไป โอเคทุกคนก็ ไหนๆก็เติมมาแล้ว อีโวจะหมดอยู่ละ ก็เล่นไปเลยละกัน ก็อยากได้พิมพ์เขียวอะ คือถ้าได้พิมพ์เขียวคือจะพอไอ้ตรงนี้เลยอะ โอ้โห ไม่ออก มันไม่ออก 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 พิมพ์เขียวไม่ออกจ้า ไม่ได้พิมพ์เขียวเลย เอาใหม่ เล่นใหม่ เล่นใหม่ พิมพ์เขียวต้องมาแล้ว พิมพ์เขียวต้องมาแล้ว พิมพ์เขียว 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 โอ้โห ไม่มาว่ะ ยาก มันยากทุกคน มันยาก เฮ้ย เย้ ได้แล้ว พิมพ์เขียว โอ้ ได้พิมพ์เขียวแล้วโว้ย โอ้โห ได้แล้ว พิมพ์เขียว แลกมาเลยจ้า แลกมา แลกมา ชึบ เอามาเลย เอามาเลย ทาดา เปิดเลย เปิดเลย โอ้ย ตอนนี้คือแบบโคตรเซ็งอ่ะ เสียงอัดมันไม่เข้าอ่ะ <laughs> คือแบบ เออ คือก็แลกไอ เอ็ม พี ไฟว์ มาแล้วแหละ ก็เนี่ย เอ็ม พี ไฟว์ เนี่ยกำลังจะแลกแล้ว เดี๋ยวจับตาจับตูดด้วยดีๆเด้อ ได้มาแล้ว นี่ เอ็ม พี ไฟว์ แลกมาเลย โอเคเนี่ย เอ็ม พี ไฟว์ เราได้มาแล้ว คือแบบลืมกดอัดแบบมีเสียงไง เสียงมันดับไปหมดเลย โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ทำการไปเก็บมาเรียบร้อย ก็คือเราต้องไปฆ่าคนในสี่สี่หรือแต่เราเล่นแรงค์มันไม่ drop นะ เราต้องไปเล่นธรรมดาหรือเล่นแบบผลพิเศษน่าจะ drop อยู่ แลกมาเลย กระเป๋าจ้า ทาดา ได้ละ อืม โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวหา map ที่มันวิ่งแข่ง หาด่านที่มันวิ่งแข่งได้ โอเค ทุกคน ตอนนี้ผมก็จะมาทดสอบนะ แล้วเราอยู่กับสังคังตัวน้อย เป็นอะไรของมึงเนี่ย เป็นอะไรเนี่ย หิวข้าว หนึ่ง สอง สาม เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง เฮ้ยวิ่งอย่างเร็วเลย ปืนพกเจาะ ปืนพกเจาะเลยปืนพกเจาะเลย สี่ห้าหก โอเคประมาณหกหกนัดแตกปะหกนัดก็ หกนัดบาเรียแตกนี่ขนาดเวลหนึ่งนะเวลหนึ่งมันหกนัดนะเว้ยโห เอาเรื่องนะ
แต่ถ้าเวลสูงมันจะยื้อเวลานาน
โอเคตัง
Okay.
เหมือนที่เราเจอวันนี้อะ
ไปตาต่อไปเลยเรายิงกันตาต่อไปเลย
อะไร
เออระเบิดตายก็ได้
ลูก
อ้าวกูชนะ
สมิงโก้
เฮ้ยมันขึ้นมากูได้ไลค์เก้าเก้าวะ
ก่อรับ
กอลัมแม่
เอาอะไรก่อน
เอาแล้วแต่มึงเลยเอาอะไรก่อนบอกมา
เอาลิงเกียร์
ระเบิดโอเค เชี่ย
อ้าว
เอาไปเอาไปเอาไปพลาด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  พอพอพอจุดจุดจุดแรงจุดได้ใช่ไหม
จบแล้ว เร็ว
โอ้การระเบิดนะการระเบิดการระเบิด
กัด
นะ
เด้ง ใช่แล้ว
อ่ะเริ่มได้
ห้าที
ห้าใช่ปะ อะไรของของกูนับได้แปดอ่ะ
ใช่ห้าทีก็ล่วง ห้าทีนะ
Okay.
มึงสับแบบนัดเดียวเป็นใช่ไหม
ได้อยู่
ยิงเกาะยิงเกาะเลยยิงเกาะเลย
สองที
อู้สองที สองทีมองเท่ง
สองทีมันก็ไปแล้ว
อ่ะอ้าว เอาลูกบอลหาย
แตก
ลูกบอลหาย
จ่อย
จ่อย จ่อยอะไรละปักเทา พร้อมนะ หนึ่ง
อ๋อ
สองสาม อุ้ยสองนัด
สามที
สามทีเหรอ โอเคมาละ เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
สิบเจ็ดนัด
สิบเจ็ดก๊อกสิบเจ็ดใช่ไหม หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสองที
ประมาณสิบสองสิบเอ็ดโอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าทีใช่ไหม
ประมาณหกนัดอะประมาณหกนัด
ห้าหรือหกใช่ไหมหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าใกล้ยี่สิบ
ยี่สิบใช่ไหม
ยี่สิบ พร้อมยัง
เอาเลยปืนคู่
สิบสองที
สิบสองอ่ะประมาณสิบเอ็ดสิบสองได้ไหม หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดที
แบบสกาเริ่ม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบที
ยี่สิบใช่ไหม หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบแปดสิบแปด
โอเค
เอายัง
เอาเลย
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก สี่ทีเพราะมันฟองยาวได้ หนึ่งสอง สามสี่
ประมาณสามนัด
สี่ที สามสี่นัด
<laughs> เย็ดเค ไอ้ท่าไปใส่กระทะใส่กระทะปัญญาดูดิดูนะ มาละมาละ โอเคตัง หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ร้อยนัดเหรอ
สิบสี่สิบห้า ใช่สิบสี่ถึงสิบห้าที
ห้าโอเคอ่ะรีบๆเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
โอเคยี่สิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าที
โอเคสิบเก้าเด้อ โอเคทุกคนเอาใหม่ยิงใหม่
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบที
ยี่สิบใช่ไหม โอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เหลือสิ่งสุดท้ายคือระเบิดควัน ตามไปเลย ไม่โดนไม่โดน สวย
สำหรับวันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้ใครชอบอย่าลืม กด dislike ขอบคุณมากครับ
ดีไลท์พ่อง